ชื่อนายกิตติพัฒน์แก้วนี่ครับวันนี้จะมาต่อวงจรวาล์วควบคุมหลายตำแหน่งวาล์วลมคู่ครับ หลังจากจุดบริการลม พี หนึ่งครับ มาเข้าที่ ขั้ว P ของวาล์วสามสองครับตัวที่หนึ่งครับทำงานด้วย ปุ่มกดครับกับเรือสปริงครับ มาจุดต่อร่วมตัวที่สองครับมาเข้าที่ขั้ว P ครับของวาล์วสามสองทำงานด้วยลมเอ้ยทำงานด้วยปุ่มครับกับเรือสปริงนะครับตัวที่สอง มาจุดต่อร่วมตัวที่สองครับมาเข้าที่ขั้ว P ครับของวาล์วห้าทับสองครับทำงานด้วยลมกับเรือสปริงนะครับ ครับเมื่อกดเมื่อกดครับจะทำให้ P ครับเชื่อมต่อ A ครับทำให้ A ออกมาที่ ขั้ว X ของวาล์วลมคู่ครับ ต่อไปตัวที่สองครับเมื่อกดปุ่มครับจะทำให้ P เชื่อมต่อกับ A นะครับ ทำให้ A ออกมา มาที่ขั้ว Y ครับของ วาล์วลมคู่ครับ
มาที่แรงแรงลมที่หนึ่งครับผม มาที่จุดต่อร่วมตัวที่หนึ่งครับ
ออกจากขั้ว A ของวาล์วลมคู่ครับ
จุดต่อร่วมตัวที่หนึ่งเข้าที่วาล์วสามสองแบบปุ่มกดกับเลือดสปริงเข้าที่ควบ P ครับ
มาเข้าที่ขั้ว Z ของวาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมกับเรือสปริงครับ
แล้วก็มาที่จุดต่อร่วมตัวที่สองครับ มาที่วาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมเข้าที่ควบ P ครับ
มาที่ขั้ว A นะครับ ของวาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมกับเรือสปริงครับมาเข้าที่กระบอกสูบ
แล้วก็มาที่วาล์วสามสอง
สองทาง ด้านซ้ายนะครับ
แบบลูกกลิ้งครับผม
ต่อไปมาเข้าที่ขั้ว B นะครับของวาล์วห้าทับสองทำงานด้วย
ก็มาที่วาล์วหน่วงเวลาครับ
ลมกับเรือสปริงครับมาเข้าที่กระบอกสูบสองทางข้างขวาครับ เมื่อกดปุ่มครับจะทำให้ P เชื่อมต่อ A ครับ
เมื่อเรากดปุ่ม มาที่วาล์วสามสองแบบ
ทำให้ A ออกไป
เมื่อเรากดปุ่มทำให้ P เชื่อมต่อกับ A
ปุ๊บ
มาควบคุมที่ช่อง Y ของวาล์วห้าทับสองทำงานด้วยลมครับ
ทำให้ A ออกไปควบคุม X ครับ ตัวที่สองครับเมื่อกดปุ่มครับจะทำให้ P เชื่อมต่อ A ครับทำให้ A ออกไปควบคุม Y ครับ
แล้วก็
มาที่ ลมจะไหลออกมาที่ขั้ว A ครับจะทำให้เชื่อมต่อกับ
มาที่วาล์วสามสอง
Z ครับ
แบบลูกกลิ้งครับผม
จะทำให้ลูกสูบเคลื่อนที่ครับ
แล้วก็